ดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ แบบทักษะหน่วยที่ 17 วันอังคารกันนะคะ มาดูข้อแรกนะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อนักเรียน เขียนคำตามภาพและฝึกอ่านนะคะ มาดูช่องแรกช่องบน ฉันชื่อให้เด็กๆเขียนชื่อของนักเรียนลงในช่องข้างบนนะคะ เขียนชื่อจริงนะคะ ชื่อจริงนามสกุลลงในช่องข้างบนนะคะ ต่อมาค่ะ ฉันมีตา จุดๆไว้ดูดีๆก็ให้เด็กๆเขียนคำว่าตานะคะ ตา ตอ อา ตานะคะ เติมแบบนี้เลยนะคะ ตอ อา ตา ต่อมาค่ะ ฉันมีหู ไว้ฟังดีๆ ฉันมี ขา ฉันมีขาไว้เดินนะคะ เด็กๆให้เติมตามนี้เลย ส่วนช่องข้างบน เด็กๆต้องเขียนชื่อจริงและนามสกุลจริงของเด็กๆนะคะ มาดูข้อต่อมานะคะ ผสมพยัญชนะและสระจากใบไม้แล้วเขียนลงในผลไม้แล้วอ่านออกเสียงนะคะ เวลาเขียนนะคะ เด็กๆให้เอาสระลงมานะคะ มี A และเอาพยัญชนะมาวางไว้ตรงกลางและด้านหลังตามด้วยสระอานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนตามตัวอย่างแล้วลองฝึกอ่านกันนะคะ ปิ้งปองแบบนี้นะคะ พยัญชนะจะอยู่ตรงกลางนะคะเวลาอ่าน ลอเอาเรา สอเอาเสา ดอเอาเดา ทอเอาเทา ข้อข้างล่างนะคะ ให้เด็กๆฝึกเขียนตามรอยปะ แล้วเขียนเลข2ลงในช่องว่างนะคะ เวลาเขียนเลข2นะคะ เด็กๆให้เริ่มจากด้านบนตรงนี้นะคะ โค้งลงแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว แบบนี้นะคะ เขียนเส้นประเหมือนกันหมดเลย และอย่าลืมเขียนเลข2ลงในช่องว่างตรงนี้ด้วยนะคะ มาดูข้อต่อมานะคะ ฝึกสังเกตเขียนตัวพยัญชนะให้ตรงกับภาพนะคะ ต่อเมื่อวันจันทร์เลย แต่คุณครูจะยกตัวอย่างให้1แถวด้านบนนะคะ ส่วนอีก2แถวข้างล่างเดี๋ยวให้ลองให้เด็กๆตามหาพยัญชนะให้ตรงกับภาพดูเองนะคะ ว่าเด็กๆจะทำได้ไหมเอ่ย ปิ้งปอง ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก คุณครูเขียนตัวอย่างให้1แถวแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือ อยากจะให้เด็กๆลองตามหาพยัญชนะดูนะคะ ฝึกสังเกตลากเส้นตามตัวเลขภาษาไทยแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะมาลากเส้นทำความรู้จักตัวเลขไทยนะคะ อยากให้เด็กๆเติมตัวเลขในช่องว่างก่อนที่ว่าเด็กๆจะเติมถูกกันไหมเอ่ย ปิ้งปอง คุณครูเติมให้ดูเลยนะคะ ก็จะมีเลข1ไทย 2ไทย 3ไทย 4ไทย 5ไทย 6ไทย 7ไทย 8ไทย 9ไทย และ10ไทยค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆเติมเลขเสร็จแล้วเด็กๆก็มาลากเส้นนะคะ เริ่มจากเลขอะไรเอ่ยให้เริ่มจากเลข1นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขีดให้ดูนะคะว่า จะขีดแบบไหนเลข1ก็ไปหาเลข2 2ไปหา3 3ไปหา4 4ไปหา5 5ไปหา6 6ไปหา7 7แล้ว 7แล้วอะไรคะ7แล้วหาเลข8 8แล้ว9 9แล้ว10นั่นเองก็จะได้รูปปลา ตัวใหญ่เลย ต่อมาค่ะ รูปข้างบนเป็นรูปดอกไม้ เอ๊ะ มีอะไรอยู่ด้วยเอ่ย เวลาเขียนให้เริ่มจากเลขอะไรคะ เลข1นะคะ1ไปหา2 2ไปหา3 3ไปหา4 4ไปหา5 5ไปหา6 6ไปหา7 7ไปหา8 8ไปหา9และ10นั่นเองค่ะ เดี๋ยวอันนี้จะให้เด็กๆลองขีดเองนะคะ เด็กๆลากเส้นเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะ